Hi everybody! Today we walk to the final of Unit three Family and Friends. วันนี้เราก็จะมาเรียนรู้ในเรื่องของเลขหลักสิบเป็นภาษาอังกฤษกันนะ จะมีวิธีการ say หรือมีการ spell อย่างไร เราไปติดตามตัวแรกกันเลย ten เลขสิบนั่นเองนะคะ T E N T E N ten สิบ เห็นไหม ไม่ยากเลยใช่ไหมคะทุกคน เราไปต่อที่หมายเลข ยี่สิบ กันเลยดีกว่า Next we will learn about two zero not two zero มันไม่ใช่เลข สอง กับเลข ศูนย์ นะคะทุกคน อันนี้เขาเรียกว่า ยี่สิบ T W E N T Y twenty ยี่สิบ นั่นเอง จำไว้เลยนะคะ twenty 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 thirty หรือเลข สามสิบ นั่นเองนะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการ spelling ของเลขที่ สามสิบ กันเลยจ้า thirty สามสิบ T H I R T Y thirty สามสิบ จำไว้ให้ดีๆนะครับ thirty T H I R T Y ไม่ใช่ T H R E E T Y หรือว่า three T ไม่ได้นะ Next this is four zero or สี่สิบ in Thai language F O R T Y forty สี่สิบ นะคะ F O R ไม่ใช่ F O U R แล้วก็ตามด้วย T Y นะ ต้องเป็น F O R T Y สี่สิบ หรือ forty เลขต่อไปนั่นก็คือ fifty or fifty no it's not fifty it's fifty F I F T Y fifty ห้าสิบ อย่าลืมเวลาสะกดนะคะ ห้ามพูดว่า ห้าสิบ เป็นภาษาอังกฤษว่า fifty นะ ไม่งั้นครูจะตีนะคะ ดังนั้นพูดให้ถูกต้องด้วยว่า fifty fifty เลขต่อไปกันเลย เลขนี้เลยนะ เลข หก กับเลข ศูนย์ อยู่ด้วยกันแบบนี้ก็ต้องเป็น หกสิบ ใช่ไหม ดังนั้นเรามาดูกันดีกว่านะคะว่าเลข หกสิบ นั้นเราจะมีวิธีการพูดอย่างไร sixty sixty S I X T Y S I X T Y sixty หกสิบ ง่ายมาก ๆ เลยนะคะ เพราะว่าเลข หก นั้นภาษาอังกฤษเราพูดกันอยู่แล้วว่า six ดังนั้นเอา t กับตัว y มาใส่ด้านหลังแค่นี้ก็สามารถเป็นได้คำว่า หกสิบ หรือ sixty ตัวเลขตัวถัดไปกันเลยดีกว่าค่ะทุกคน เวลาทุกคนเห็นเลข เจ็ดนั้นนึกถึงอะไร นึกถึงเซเว่นใช่ไหมเซเว่นอีเลฟเว่นน่ะ หิวเมื่อไหร่ก็แวะมานะ แต่ไม่ใช่ในตัวนี้นะคะ เพราะว่าเลขนี้มันคือเลข เจ็ดสิบ เลข เจ็ด กับเลข ศูนย์ อยู่ติดกันนะคะ เรามีวิธีการพูดอย่างไร ไปดูกันเลย นี่เลย S E V E N T Y S E V E N T Y seventy seventy เจ็ดสิบ seventy เจ็ดสิบ เห็นไหม ง่ายมาก ๆ เลยทุกคน Next number is แปดสิบ เลข แปด กับเลข ศูนย์ อยู่ติดกันก็คือ แปดสิบ นั่นเองนะคะ E I G H T Y eighty แปดสิบ นะคะ สังเกตได้ว่าเวลาเราเติมตัว T กับตัว Y ด้านหลังเนี่ย เราเอาตัว T มาแค่ตัวเดียวพอแล้วนะ เราไม่ต้องเป็น E I G H double T Y แบบนี้ไม่ถูกต้องนะคะทุกคน เลข เก้า กับเลข ศูนย์ อยู่ติดกันแบบนี้เนี่ยเขาเรียกว่าเลข เก้าสิบ นะ เราจะมีวิธีการสะกดคำว่า เก้าสิบ เป็นภาษาอังกฤษอย่างไร ไปดูที่สไลด์ถัดไปเลย N I N E T Y ninety ที่แปลว่า เก้าสิบ นั่นเองจำให้ไว้ขึ้นใจนะคะทุกคน ninety เก้าสิบ ninety เก้าสิบ ninety เก้าสิบ The final number of today is one zero zero. No, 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 no. It's not spelling of this number. The correct spelling number is O N E one H U N D R E D hundred one hundred one hundred หนึ่งร้อยเห็นไหมเพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งพยางค์ทุกคนต้องจำไว้ให้ดีๆนะคะว่า หนึ่งร้อย นั้นภาษาอังกฤษเราจะพูดว่า one hundred ไม่ยากกันเลยใช่ไหมทุกคนอ่ะเดี๋ยวไปดูขั้นตอนต่อไปกันเลยดีกว่านะว่าเป็นขั้นตอนอะไร นั่นก็คือขั้นตอน practice นั่นเองนะ เอาละครับ วันนี้เกมของเรามีชื่อเกมว่า call the number โดยที่ทุกคนเนี่ยจะต้อง look at the number besides me อยู่ข้างๆคุณครูนี่เองนะ ว่าเป็นเป็นเลขอะไรนะ แล้วทุกคนก็ต้องตอบ choice A B หรือว่า C โดยคุณครูจะอ่าน choice แล้วในระหว่างนี้คุณครูก็ต้องจับเวลาลงไปด้วยนะ A fifty B sixty C ninety หมดเวลาแล้วและคำตอบที่ถูกต้องในข้อนี้ก็คือ sixty หกสิบ นั่นเองนะครับทุกคน ข้อต่อไปกันเลยดีกว่านะครับทุกคน item two call the number โดยมองดูที่รูปภาพนี้สิ เป็นหมายเลข สาม กับเลขศูนย์นะทุกคน ดังนั้นคุณครูจะมาทายนักเรียนว่านักเรียนจะตอบอะไรนะว่าระหว่างข้อ A thirty B thirty C thirteen จับเวลาจ้า โอเค ตอนนี้รู้แล้วนะ one two three ว้าว คำตอบที่ถูกต้องในข้อนี้ก็คือ thirty ข้อ B Next number is forty forty สี่สิบ ใช่ไหม แต่ forty มันต้องเป็นข้อไหนระหว่าง A forty B forty หรือ C forty ออกเสียงว่า forty ทุกข้อเลย แต่ทุกคนจะต้องสะกดให้ถูกนะคะว่า forty ที่ถูกต้องนั้นมันต้องสะกดอย่างไร ว้าว ดังนั้นข้อ A เป็นข้อที่ถูกต้องนะคะ F O R T Y forty สี่สิบ The final item is นี่ตัวเลขมาแล้วเลข หนึ่ง เลข ศูนย์ กับเลข ศูนย์ เนี่ย ตัวนี้เขาเรียกว่า ร้อย ใช่ไหม ดังนั้นมันต้องตอบว่าอะไร A ten hundred B ten zero or C one hundred Wow The correct answer of these questions is one hundred C ต่อไปนะคะคุณครูก็จะพูดถึงเรื่อง product and wrap up กันเลยเนาะว่าวันนี้การบ้านของเราที่คุณครูจะสั่งนั้น มันเป็นรูปแบบไหนนั่นเอง การบ้านในวันนี้นะคะ ชื่อใบงานว่า Call me number โดยที่คุณครูเนี่ยจะมีตัวเลขหรือว่ามีตัวอักษรให้แต่ละอันเนาะและทุกคนจะต้องนำนะคะ ตัวเลขไปใส่ในช่องบนแบบนี้นะ หรือบางข้อที่มันขาดด้านล่างนักเรียนก็ต้องเอาคำศัพท์ไปใส่ตามตัวเลขให้ถูกต้องนะ ไม่ใช่ใส่ไปเลยนะ หกสิบ เป็น เจ็ดสิบ เจ็ดสิบ เป็นอะไรนะ เป็น eighty ไม่ได้นะทุกคนจะต้องตอบให้ถูกต้องด้วยนะคะ นี่เลยนะคะ เป็น wrap up หรือว่าสรุปของเราในวันนี้นะ เริ่มจาก สิบ สิบ ยี่สิบ สามสิบ สามสิบ สี่สิบ สี่สิบ ห้าสิบ ไม่ใช่ ห้าสิบ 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 หกสิบ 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 นะคะ หกสิบ หกสิบ แล้วก็ เจ็ดสิบ ก็คือ เจ็ดสิบ แปดสิบ แปดสิบ เก้าสิบ เก้าสิบ และ ร้อย หนึ่งร้อย และนี่ก็คือเนื้อหาทั้งหมดนะคะที่คุณครูนำมาฝากกับทุกคนในวันนี้นะ ตอนนี้ก็ it's time to say goodbye class. Thank you. See you next class. เจอกันใหม่ในเทอมหน้าสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ Thank you. Say goodbye to semester one.